พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดีขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้พาพี่พาน้องมาเลือกเอาควายไปเลี้ยงพี่น้องครับ ผู้ใดหาแม่ทองอ่างๆนะครับอนาคตพ่อพันธุ์รอๆนะครับควายแม่ลูกนะครับเพิ่นสิเปิดจักตัวนะครับราคาสิเป็นจังไดมาหูจักกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับไอ้ครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวครับไอ้หยังนอ
ไอ้ผมเสือมาครับ
ครับมาร์คมาร์คไหนมาร์ค
มากุลังเนี่ยครับ
มาร์คบ้านกุดลังดอนม่วงเฮานี่เนาะ
บ้านกุลังดอนโมงนี่นะครับ
ครับขึ้นตำบล
ตำบลกุลังครับ
อำเภอ
อำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับผมนะครับบ้านดอนดอนม่วงนะครับบ้านดอนม่วงตำบลกุดลังอำเภอกุดลังนะครับจังหวัดมหาสารคามพี่น้องครับ อ่าเบอร์โทรเบอร์ต้นนะครับไปครับ
ไอ้นะศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
เจ็ดศูนย์หก
เจ็ดศูนย์หก
ศูนย์เจ็ดหกหก
ศูนย์เจ็ดหกหกนะครับเนาะ
ครับผม
วันนี้เฮามีแบงค์พี่แบงค์น้องจักตัวครับ
กามีอยู่นะ สามรายการด้วยครับ
สามรายการเนาะครับเนาะ
ครับ
ไอ้ซุ่มงัวพอพันธุ์มูนี่เด้เป็นไอ้เฮาไว้โปรโมทบ่
โปรโมทไปรับผสมให้พ่อแม่พี่น้องครับ
เนาะเอาพี่น้องเฮาถ่ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากเบิ่งพอพันธุ์นะครับเทิงงัวเทิงควายอยู่นี่เพิ่นเปิดรับผสมให้พี่น้องนะครับเกษตรกร อ่าเพิ่นมีบริการนะครับแจ้ไปผสมถึงบ้านนะครับถึงคอกของพี่น้องเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ วันนี้เพิ่นเปิดสามรายการนะครับเนาะ
ครับผม
เอารายการแรกแหกหมานรายละเอียดมาเลยครับ
ไอ้แม่นะ ปานเพชรครับ
แม่ปานเพชรโอ้สื่อซึมมวลมวลแท้
ไอ้ สูงร้อยนะสามสิบแปดบวกครับ
ร้อยสามสิบแปดบวกเลยนะครับเนาะ
สถานะตอนนี้นะท้องกันนะ ได้หาเดือนแล้วครับ
ท้องหาเดือนแล้ว
กับเจ้าบิ๊กซี่
เจ้าบิ๊กซี่นะครับ
เป็นลูกของบิ๊กกุไทยครับบิ๊กซี่นี่ครับ
อื ม ท้อง อ่ากับเจ้าบิ๊กซี่นะครับบิ๊กซี่นี่เป็นลูกไส้ของบิ๊กอุทัย นะครับ พอพ้นทางไหนเนาะครับเนี่ย
เขื่อนอุบลรัตน์ครับ
อยู่น้ำไอ้ขอนแก่นเนาะ
ครับผม
เขื่อนอุบลรัตน์เด้อพี่น้องเด้อนะครับพอเพิ่น
อยู่ฟาร์มสามตัวครับ
สามต่อฟาร์ม
ครับผม
นะครับพี่น้องเฮาไปเบิ่งตัวจริงเลยเนาะ
ครับ
อันนี้คือเพิ่นผสมผสม อ่าผสมตัวผสมจริงเนาะ
ผสม ผสมจริงมากเลยครับ
ผสมจริงนะครับจักเดือนแล้วครับ
ห้าเดือนครับ
ห้าเดือนแล้ว ตรวจแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยครับน้องบิวจัดการให้เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> ไม่ได้ยากครับ
โอ้มีหมอประจำกองก็สบายได้หน่อยเนาะ
ครับ
โอ้แน่นอนแน่นอนตัวนี้เขาเปิดบาทป่ะเนี่ย
เปิดไว้เองนะ สี่หมื่นสองพันห้าร้อยครับ
จงไว้สตอที่ห้าร้อย
จงไว้จะเอาไปนะไว้จะซื้อเสียกสนเข้านะฟ้าไม่ครับไอ้
โอ้
เอ้ยว่าจังกันจังที่เถอะ
โอ้พี่น้องเฮานะครับ สี่หมื่นสองพันห้าร้อยบาทนะครับราคาเปิดราคาห้องซื้อสูงร้อยสามสิบแปดบวกนะครับทองกับเจ้าบิ๊กซี่เจ้าบิ๊กซี่นี่เอ่อเป็นลูกของบิ๊กอุทัยพี่น้องครับอยู่สามต่อฟาร์มนะครับเขื่อนบนรัฐขอนแก่นพี่น้องครับ ที่ไปที่มาถือว่าชัดเจนตัวนี้ผสมโค้มตัวมาเลยนะครับแม่อ้างแม่ย่าวดี เบิ้งพี่น้องเอาเดี๋ยวผมเบิ้งหนาจักหน่อยนะครับ โอ้อัตลักษณ์ไหม
ผมบานเจ้ากล้วยเถอะ
ปะโถ เปลี่ยนได้พี่น้องเอาอัตลักษณ์เพิ่นพุ่นน่ะตาแต้มนะครับย่างงามเลยโอ้โถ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  แก้มจำข้ออ่องนะครับถุงน่องขาว เป็นได สี่หมื่นสองพันห้าร้อยพี่น้องครับราคาห้องก็ซื้อได้นี่เนาะ เขามีบริการส่งบ่ครับมีรถส่งบ่ ส่งส่งให้ได้บ่มีบริการส่งนำบ่
มีครับผม
ส่งให้พร้อมเนาะ
ครับ
ไกลปานใดอีสานเฮานี่ส่งได้บ่ครับ
ตัวภาคอีสานครับ
ทั่วภาคอีสานเลยเนาะ
ครับผม
เป็นไดพี่น้องเฮา บ่ธรรมดาเด้อนี่เด้อ อ้ายเห็นผลงานเพิ่นบ่
อยู่ภาพมันนะเจ้าของเพิ่นบ่แบ่งให้ครับแบ่งให้แต่แม่
โอ้
ว่าน่ะแม่นี่ส่งลูกดีครับ
อืม
ขันอยากได้นะ ควายแม่ไปน่ะไว้ใส่ใส่ลูกใส่หลานเพิ่นก็เลยแบ่งตัวนี้ให้ว่าซั่นครับ
อ๋อ
ลูกเพิ่นว่าเดี๋ยวสิเอาไปย่างสนามว่าซั่น
โอ้โธ่บ่ธรรมดาตัวสันแสดงว่าแสดงว่าเพิ่นส่งลูกเก่งคักเด้เนาะ
ครับ ครับผม
เอาหันถ่ายเพิ่นนะครับไอ้ โอ้อ่างเลิกพี่น้องเฮาผู้ใดหางอ่างเด้อพี่น้องเด้อแล้วราคานะครับ ถือว่าไปต่อได้พี่น้องเฮาอ่านเพิ่นห้องซื้อๆได้เนี่ยสี่หมื่นสองพันห้าร้อยนะครับ เพิ่นได้ยักลูกหรือบ่ครับเนี่ย
น่าจะเป็นลูกที่สามนี่แหละครับ
สามเนาะครับเนาะ
ครับ
ประมาณลูกสามตัวเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนี่ย ป้าตัวเข่าข้อก็ดีพี่น้องครับ พูดน่ะ เงาได้เงาเนาะครับเนาะ
ครับผม
ได้เงาได้ลึกนะครับได้อ่างได้เชื่องได้หู้ข้อกายดีนะครับ โทที่สำคัญคือผสมพอพันธุ์ดีมากนะครับแล้วก็เป็นแม่พันธุ์ที่ใจลูกทรงลูกนะครับตัวนี้เลย สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาทเนาะ
ครับผม
แม่ปานเพชรเนาะ
ครับ
เอาไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับตำนี้ไม่มีเนาะ
บ่มีครับมีแน่ครับมีแน่
มีแน่มองใด
เสียกินดังจังน้อยหนึ่งครับ
เดี๋ยวผมขอเบิ่งจังหน่อยนะครับเดี๋ยวขอให้พี่น้องเบิ่งนำมาเถื่อผู้เพิ่นบ่มาเบิ่งหน่อยเนาะ
ครับผม ครับผู้เบิ่งน้องไปเบิ่ง
อืมอ๋อเชือกกินจมูกนะครับก็ถือผู้ผู้เพิ่นตีก็ตีเนาะ
ครับ
ผู้บ่ตีก็ถือว่าเป็นอุบัติเหตุเนาะครับเนาะ
ครับ
นี่พี่น้องเฮานะครับ นี่ความสูงร้อยสามสิบแปดนี่บ่ขาดได้เนาะ
บ่ครับบ่ขาดเลยครับ
บ่อ่าบ่ขาดเลยนะครับเอาไปขอคอเลยครับ
เอา
โอ้ยาวครับพี่น้องเฮามาเบิ่งเด้อมาเบิ่งตัวจริงเด้อ
เอาลูกไป
เอาพี่น้องครับบัดนี้มาเบิ่งตัวที่สองของรายการนะครับหนุ่มรออนาคตพ่อพันธุ์กระดูกกระเดี่ยวใหญ่มากพี่น้องเฮาโธ่ตัวนี้ไหมรายละเอียดมาเลยครับ
เป็นนั่นนะลูกชายบิ๊กบอสครับ
ลูกชายโอ้ตัวแรกเลยเด้พี่น้องเฮานี่แม่นตัวแรกบ่หือ ตัวแรกคือตัวสองไงล่ะพี่น้องครับที่ผมได้ถ่ายลูกชายของบิ๊กบอสนะครับบิ๊กบอสเนี่ยก็เป็น ผลงานของบิ๊กอุทัยนะครับ โอ้บอลธรรมดาเด้อกระดูกตัวนี้เนาะจะเดือนละครับไอ้เนี่ย
ไอ้สิบหกเดือนครับ
สิบหกเดือนเนาะ
ครับผม
ป้าดสูงเท่าไหร่เลยครับ
สูงร้อยสี่สิบบวกแล้วครับ
โอ้โถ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 พุ่นน่ะแข้งขาเพิ่นนะครับป้าดอันนี้เฮาเฮาเลี้ยงธรรมชาติเฮามีหัวอาหารเสริมหยังบ่ครับ
ไอ้นะ ได้กินหัวอาหารนั่นนะถ้วยหนึ่งครับย่ำแรง
ถ้วยหนึ่งยามแรง
ครับผม
พ่อพ่อได้พ่อได้ว่ามีพ่อได้ว่ามีได้กินเนาะ
พ่อได้ตื้มกัน ครับพ่อได้มีได้กิน
อ่าถือว่าถือว่ากินหญ้าอยู่แต่ว่าก็แห้งได้เติมผงชูรสจังน้อยหน่อยเนาะ
ครับ
<laughs> ลูกชายบิ๊กบอสนะครับโอ้ยมาคึมแต่ฮะนี่ โอ้ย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 บัดฟ้า มาเป็นจังซี่ฟ้าไหม เบิ่งแน่แต่ว่าสีดีเด้อพี่น้องเด้อสีสีสีควายนี่ ดอกเหล้ายังรอเลยนะครับแม่เพิ่นใหญ่ปานใดก็อ้ายเนี่ย
แม่สูงร้อยห้าสิบสองครับ
แม่ร้อยห้าสิบสองเนาะ
ครับผม
โอ้ เอาลูกชายบิ๊กบอสเด้อพี่น้องเด้อลูกชายบิ๊กบอสนะครับสิบหกเดือน อ่าสูงร้อยสามสิบเก้า สี่สิบน้อยเนาะ
ครับผม
นะครับเกิดจากแม่ร้อยห้าสิบสองพี่น้องครับ ตัวนี้ไอ้เปิดไว้ยักบาทครับ
เปิดไว้นะ สี่หมื่นห้าพันบาทครับ
สี่หมื่นห้าพันบาทเนาะ
ครับผม
ราคาห้องนะครับเนาะ
ครับ
ป้าดมาเบิ่งทางนี้แห่งคักบัดนี้พี่น้องเฮาพุ่นนะเจินเทินเลย โธ่ รอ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 แข้งขาดี หูเชื่องหันถ่ายเบิ่งครับบัดนี้
หันให้เพิ่นเบิ่งกันนะบาทลูก
มามาหันมาหันมา เบิ่งพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ ปาดไข่ไหม ถ่ายงามนะครับถ่ายงามเลยพุ่น
ถอยถอย ถอยมาลูกนั่นแหละ
เงาหางไงนะครับ
ฮะ
โอ้ไข่บักอย่างดี ไอ้ถ้าเถื่อเพิ่นอยากเห็นแม่เห็นหยังมันเฮาพายเบิ่งได้บ่
พาไปเบิ่งได้เลยครับ
พายเบิ่งได้เนาะ
ครับผม
นี่นะครับ
อ่ามีรูปภาพมีหยังก็มีครับตอนแยก
อ๋อมีรูปมีภาพมีภาพให้พี่น้องเฮาเบิ่งอยู่บ่
ครับผม
อืมอันนี้ไอ้ส่งให้ผมเบิ่งได้เด้อ
ครับผม
นี่พี่น้องเฮานะครับพ่อได้แปะไปให้พี่น้องได้เบิ่งนำหาเถื่อพี่น้องผู้เพิ่นอยู่ไกลเพิ่นบ่ได้มาเบิ่งตัวจริงนะครับให้เพิ่นตัดสินใจได้ง่ายนะครับตัวนี้ไอ้เปิดให้บาทก่อน
สี่หมื่นห้าพันบาทครับ
สี่หมื่นห้าพันบาทห้องเนาะ
ครับผม
ราคาเปิดราคาห้องนะครับ อ่าเป็นลูกชายของบิ๊กบอสเด้อพี่น้องเด้อเกิดจากแม่ร้อยห้าสิบสองนะครับ
เป็นลูกกัน เป็นลูกคุ้ยโครงการเลยครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้ฝากโครงการด้วยสิ
ครับผม
โอ้ผสมควบตัวมาเลยเนาะ
ครับ
ง่ายว่าธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ชัดเจนชัดเจนชัดเจนถ้าควบตัวมานี่ผม ผมยอมรับนะครับถือว่ารายการเลยล่ะตัวเนี้ย ถ้ายกสูงดีท้ายนี่บ่แปดร้อยสี่สิบสามหรอที่ไอ้
สิบ่ได้หรอกครับ
เนาะ ยกสูงนะครับท้ายเพิ่น ชิ่งดีนะครับอ่าไปเติมน้ำเลี้ยงเอาแต่ว่ากระดูกกระเดี่ยวนี่ใหญ่มากนะครับตัวนี้หน้าเขาเปิดเปิดกว้างเลย คุณน่ะ หนารอสำเร็จเนาะ
ครับผม
คนกับควายจะคุณได้แล้วไปก็กันเนาะ คุณน่ะยิ้ม
เอ้ยวางได้เด้อเนาะบาดนี้เนาะ
โอ้ย
โอ้ยขายบ่นอกกล้วยอ้ายไปกินเหล้ากินเบียร์ต่อเฮา
โง่ยังวะ
เฮ้ย
โอ้แน่นอนเด้อพี่น้องเด้อ
อืม บ้าย่องอยู่เลยครับ
ตำนี้บ่มีเด้อพี่น้องเด้อเอานี่นี่นี่เห็นว่าพี่น้องเฮาเพิ่นเผยเพิ่นเผยออกมาแล้วนะครับเพิ่นว่าเพิ่นบ้าย่องเด้ มาย่องเอาเด้อบ้านนี้ผู้ใดอยากได้ตัวดีๆงามๆมาเบิ่งเอานะครับอยู่นี่บ่ธรรมดาเลยตำนี้บ่มีส่งฟรีให้อีสานก็น้อยเนาะ
ครับ
ไปเบิ่งตัวต่อไปเลยเฮา
ครับอ่านถูกไหม
สี่หมื่นห้าพันบาท
ผม มาเนาะ
เอาพี่น้องครับบาทนี้เบิ่งรายการที่สามนะครับโอ้แม่นี่งามคักเด้อพี่น้องเด้อชิ่งดีนะครับหนาลึกเงา แล้วผลงานเพิ่นเนี่ยมีเห็นนะครับตัวนี้เพิ่นสูงเท่าไรอ้ายนี่
แม่นี่นะครับ
ครับ
สูงร้อยสี่สิบหกบวกครับ
ร้อยสี่สิบหกบวกเนาะ
ครับ
โอ้ แม่บักใหญ่พี่น้องเฮานะครับเพิ่นได้ลูกตัวเหรอครับเนี่ย
ลูกจูที่สี่นะตัวนี้แหละครับ
สิไปเนี่ยบ่เฮ้ยคือแม่นตัวย้ำกวน
นี่ครับแลน้ำก้นนี่แหละครับ
โอ้ตัวย้ำกวนเนาะ
ครับ
โอ้ลูกไผ่ครับบัดนี้ตัวนี้
ตัวนี้ลูกกันนะบิ๊กเขาใหญ่ครับเป็นนะลูกของเบิ่มพันล้านครับ
เจ้า โอ้
เจ้าเขาใหญ่
นี่นะครับ ขอโทษ ให้ว่าตัวนี้มีซักเป็นหลานเบิ่มพระหลานเนาะครับเนาะ
ครับผม
โอ้ขาใหญ่นะครับจักมือแล้วครับนี่ เกิดวันที่เท่าไหร่
หนึ่งเดือนก็บีกันนะสิบสี่มือครับ
เกิดวันที่เท่าไหร่
เกิดวันที่สิบวันนะสิงหาคมครับ
อืมโอ้อะไรอะไรกันกับบักไก่ คุณศึกผมตัวนี้ โอ้แข้งขาดีหน่อยเนาะ แข้งขาดีนะครับต้นโตลำชิงดีลูกเพิ่นให้ลูกดีนะครับลูกกำลังแหนดินเลยนี่
อ่าโยดเดือดเดือด
เอาข้อใหญ่ขาใหญ่ลูกเพิ่นนะครับ มาเบิ่งแม่เพิ่นร้อยสี่สิบหกได้เนาะ
ครับผม
ร้อยสี่สิบหกนะครับ โอ้หนาตึบเลยแม่เพิ่นเฮาหูจักสายป่ะครับไอ้
ไอ้แม่นี่เป็นนะนะลูกของปังแปดริ้วครับ
ตัวเนี้ย
ครับผมมาจากอุทัยเลยครับ
โอ้ ป้าดโถ มาเบิ่งหนาเพิ่นวันนี้พี่น้องเฮา ปุ้ยหนาไหม เขายางงามเลยนะครับตัวนี้ พูดน่ะ โอ้โถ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 เขางามเกิงเสมอเลยเด้อพี่น้องเด้อสวยๆเลยขั้นซ้อนใหญ่นะครับ เบิ่งในเปียงพูด จักบาทเป็นไงราคา
เปิดไว้นะ เจ็ดหมื่นบาทครับ
ร้อยสี่สิบหกเนี่ย
ครับผม
ห่วยพี่น้องเฮาผู้ใดหาแม่นะครับ ที่เห็นผลงานนะครับบางผู้บางคนมือใหม่เพิ่นสิว่า โอ้ยอยากได้ควายสาวทองแรกอยากได้ควายสาวทองแรก มันว่าเป็นตะเลียงดอกสาวทองแรกนะมันบ่ทันเห็นผลงานนี่นี่นี่มาเอาผู้เห็นผลงานแล้วเสียนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยเห็นบ่ มันบ่ได้ว่าสดว่าสวยดอกพี่น้องครับไอ้ควายลูกอันทองแรกนั่นก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ควายสำนีมันพอดีนี่ใจลูกนี่ สามลูกสามลูกสี่นี่มันพอดีนี่ กำลังนิ่ง
ย่อย่อย่อ
โอ้ชิงลูกคนไหม ป๊าดตัว
เด็ดเด็ด
บ่ธรรมดาพี่น้องเฮาแม่เพิ่นเป็นลูกของปังแปดริ้วนะครับเนาะ
ครับผม
ตัวลูกยางน้ำกลนี่เป็นหลานเบิ่มพันล้าน
ครับ
โอ้งามเจ็ดหมื่นเท่าไหร่
เจ็ดหมื่นส่วนครับผม
ซื้อๆนี่เนาะ
ครับ
หกสิบหกสิบเก้าได้ปะ
ปล่อยมาเอาเดี๋ยวนี้ป่ะครับ
เป็นไงเป็นได้พี่น้องเอา
เออขันตัวแล้วกันขันพ่อซื้อกับพ่อเมียนอย่างเด้
ต่อเด้อพี่น้องเด้อ มาย่องเอาเด้อมาย่องเอาเด้อพี่น้องครับมาย่องเอาเด้อนี่
เปล่ามาย่องเอาครับมาย่องเอา
อ่าไอ้นี่เราย่องได้เด้อพี่น้องเฮาเนี่ย <laughs> ผู้ใดหาแม่พันธุ์ดีๆงามพร้อมพี่น้องเฮา ตัวใหญ่สูงหนานะครับว่ามันสูงขาควายตัวนี้สูงตัวนะครับเป็นควายที่เบิ่งง่ายพูดหนาเพิ่น อืมได้การตำนี้มีน้อยเนาะ
บ่มีเลยครับตัวนี้ครับ
เนี่ยเอาจูงเงี้ยพอๆได้
ไปเอาไปลูก
ไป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 
ไปมาบังไงน้อยมา
อ้าถ่ายหางเพิ่นไหม ห้าวนมบักใหญ่ขนาดลูกเดือนกว่าได้พี่น้องเฮาบ่ยุบเลยนะครับ โอ้แน่นอนแน่นอน
ฮ้อนแดดลูก
พี่น้องครับบาดนี้มาเบิ่งที่เด็ด ของรายการพี่น้องเฮา นะครับตัวนี้เพิ่นบ่ได้เปิดราคาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเปิดโชว์นะครับบ่กับว่ามันโชว์เพิ่นเปิดรับผสมให้พี่น้องได้ฮู้จักนะครับให้มันได้มาผสมให้มาเอาพันธุกรรมดีๆไปเลี้ยงพี่น้องเฮาตัวนี้เป็นลูกชายของผู้ใดครับอ้าย
ลูกชายของกันนะต้องกินตัวครับ
ทองตีนโตเนาะเฮาได้มาจากทางใดนอนี่นอ
ครับ
เขาจะมาโพดมาโพดเสีย
ได้มาแต่นะ อุทัยครับ
อุทัยเนาะ ปาด อันนี้เพิ่นผสมตัวมาได้เนาะอ้ายเนาะ ตัวนี้เพิ่นเพิ่นโค้มตัวมาได้เป็นบ่ครับ
ครับผม
โอ้ ลูกชายทองตีนโตนะครับ ปาโทปะโทปะโท เขาไหมพี่น้องครับ ผู้ ควายจักปีแล้วนาย
คุยสองปีสามเดือนครับ
สองปีสามเดือนนะครับปาโถนุ่มหน่อยพี่น้องเขานุ่มหน่อยแต่ว่าเพิ่นผสมได้น้อยเนาะ
ครับผม
นี่นะครับบัดนี้ไอ้เปิดผสมจักบาทนี่ฮะ
ไอ้น่ะเทียละพันครับ ตัวละพัน
ทองละที่ที่ไหน
ทองละพัน
ทองละพัน
ครับผม
เอาพันพันหนึ่งรับรับประกัน
ครับผม ประกันสามครั้งครับ
อ๋อ บ่แม่นบ่แม่นทองเด้อพี่น้องเด้อนะครับหนึ่งพันบาทนะครับรับประกันสามครั้งหนึ่งพันเนี่ยคือเฮาแก้ตัวผู้ไปผสมเนาะ
ครับผม
หรือว่าผู้ใดสะดวกกับตัวเมียมากก็มาเนาะ
ครับ
แล้วแต่สะดวกเลย นะครับ แต่ว่าถ้าว่ามีรถว่ามีลากก็โทรมา
ครับผม
อ่าเพิ่นจะแจ้ไปผสมให้เลยพี่น้องเฮานะครับหนึ่งพันบาทรับประกันสามครั้งลูกชายทองตีนโต ณตอนนี้มือไทยอ๋อมื้อนี้วันที่อะไรฮะ มื้อนี้วันที่ยี่สิบหยังฮะ ยี่ มื้อนี้วันที่ยี่สิบสามนะครับ วันที่ยี่สิบสามกันยายนนะครับ นี่พี่น้องเฮานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดผมทายนะครับก็คือ
นี่นี่ลูก
อัปเดตให้เจ้าของเพิ่นนะครับแล้วก็เปิดเพิ่นเปิดรับผสมนะครับแข้งขาใหญ่สูงร้อยห้าสิบเท่าไหร่ครับไอ้นี่
อ่า ร้อยห้าสิบสองบวกแล้วครับ
ร้อยห้าสิบสองบวกนะครับเนาะ
ครับ
ลูกชาย ทองตีนโตนะครับมาจากอุทัยธานีเลยพี่น้องเฮาตัวนี้นะครับแข้งบักใหญ่ขาบักใหญ่นะครับหางเลือกลามดี เขานี่นาแปดพี่น้องครับพูดนะ โอ้
อ้าว
หูว่าครับไอ้เนี่ย
หู้ครับ
หูเชื่องดีเนาะ
ครับผม
ป้าดตัวแต่ไม่ได้เลี้ยงสมบูรณ์มากนี่มันสิบ่คักปานยังทีนี่ฮะ เนาะ บักใหญ่เด้เนาะ
ครับ
ชี้ได้บ่ครับไอ้เนี่ย
ยังประทันร่องครับ
ยังมาทันร่องเนาะ
ครับ
<laughs> เอาหันถ่ายเบิ่งยังน้อยนะครับ หันท้ายมาเลยป้าดควายไหมเอาพ่อครับยืน
อ่ะให้ลูก
จึกโอ้โถไข่มันธรรมดาตัวนี้ว่ามันไข่งามมาคนหมดเด้อ เบิ่งพี่น้องเฮาเบิ่งไข่เพิ่นนะครับเห็นบ่บุ นี่ไข่เพิ่นพี่น้องครับน่าไข่เสมอดีนะครับบ่บิดบ่เบี้ยวท้ายหางนี่แปะก้อยเลยพี่น้องเฮา
โอ้โดด
เป็นควายโค้งสร้างนะครับยังบ่ทันมีเนื้อมีหนังออกมานะครับเป็นควายโค้งสร้างโค้งสร้างใหญ่สูงนะครับ กระดูกกระเดี่ยวดีเอาผู้ใด มีแม่กระปอกกระแป๊กน้อยๆเนี่ยอยากบ่มีเงินไปซื้อพอพันธุ์มาใส่เอามาผสมอยู่นี่พี่น้องเฮา
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
หนึ่งพันห้าร้อยโอ้หนึ่งพันบาทเนาะ
ครับผม
หนึ่งพันบาทรับประกันสามครั้งเนาะ
ครับ
แจ้ไปผสมให้เลยนะครับเนี่ยลูกชายทองตีนโตไปเอาง่วงมาโชว์ป่ะนี่ยางยาวเลย
ไปไปไป
โอ้ เพิ่นฮ้อนพี่น้องเฮาเพิ่นสิบ่ค่อยนิ่งปานใดนะครับ
หาลูกมา
อ่าบาทนี้มาเบิ่งงัวบาทพี่น้องเฮานะครับผู้ใดอยากได้งัวไปอ่าเป็นพอคอกพอรักนะครับตัวนี้เปิดไว้เฮ้ยโชว์ซื้อ
เปิดครับ
เปิดเนาะ
ครับผม
เอาราคามาก่อนเลย
ไอ้สามหมื่นหนึ่งพันบาทครับ
สามหมื่นหนึ่งพันบาทราคาห้องเนาะ
ครับ
เพิ่นเป็นลูกไผ่ครับไอ้
ลูกช็อกโกแลตครับ
ลูกชายช็อกโกแลตนะครับร้อยสี่สิบได้ไปไอ้นี่
ได้แล้วครับ
ได้เนาะสูงประมาณร้อยสี่สิบเด้อพี่น้องเด้อไทยนะครับหางเลิกลามดีพี่น้องเฮา เป็นเป็นงัวน้อยอยู่น้อยเนาะ
ครับ
จักเดือนละครับนี่
ประมาณนั่นนะสิบแปดสิบเก้าเดือนครับ
อ่าประมาณปีครึ่งเนาะ
ครับ
นะครับสิบแปด สิบเก้าเดือนนะครับปีครึ่งพี่น้องครับนี่เลยลูกชายช็อกโกแลตนะครับ สูงร้อยสี่สิบบวกก็ดอกพี่น้องเฮาไทยสี่สิบบวกแท้นะครับ สามหมื่นหนึ่งพันบาทราคาห้องน้อยเนาะ
ครับผม
อ่าโบทเต็มอัตราศึกเลยพี่น้องเฮานะครับคลิปหงคลิปหูนะครับหัวขอของเขาใครดำเต็มใบนะครับเสมอดีพร้อมเดี๋ยวผมถ่ายเบิ้ง ชี้ได้ป่ะเนี่ย
ได้อยู่ครับ
ได้ได้อีนี้ตีนี่
แม่น
<laughs> เมียนว่าซั่น
ตัวนี้ขี้ได้ครับ
ไข่บักใหญ่เลยพี่น้องเฮาไข่งามดีนะครับหางนี่ถึงก้อยเลยพุ่นนะลากดินเลยนะครับ ป้าดตัว พุ่นน่ะ เบิ่งได้เปียงอย่าฝ่าไปปีนชีเด้อไม่ผมสิตกเหียเสีย <laughs> พูดนะพี่น้องเฮานะครับเอาสามหมื่นหนึ่งพันนาะครับเนาะ
ครับผม
เอาจุงยางครับอันนี้ขอเบิ่งไทยหน่อยหน้าตารอนะครับบดเต็มเครื่องเลย
ไปลูก
อืมเนี่ยเอาโค้งสร้างดี
อ่ะลูก
งัวเพิ่นเลี้ยงไว้ทับเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิเลี้ยงไว้ฝึกทับนะครับแต่ว่าอ่าเพิ่นเลี้ยงบ่ให้อ้วนนะครับถ้าอ้วนมันขึ้นยากพี่น้องเฮาเพิ่นก็เลย อ่า เลี้ยงประมาณนี้นะครับออกโค้งจังน้อยแต่ว่าถ้าพี่น้องเอาไปปั้นไปหยังนี่คือได้เลยเพราะว่าเป็นงัวหนังหลวมนะครับ หนังหลวมมากเบื้องหางพี่น้องครับผมนะถึงก่อยเลยมับ หนังหลวมยังคักนะครับรอ ตัวนี้ติดกระทบหน่อยหนึ่งหน่อยเนาะ
ครับ
ใบหูนะครับ บดเต็มใบเลย พูด
หนึ่งมันเชียงครับเพื่อนครับ
เชื่องคัก <laughs> ไปเอาตัวไม้มาเฮ้า สามหมื่นหนึ่งพันบาทลูกชายช็อกโกแลต
ครับผม
ปีครึ่งร้อยสี่สิบบวกนะครับ เอาพี่น้องเฮ้าบาทนี้มาเบิ้งนะครับพอพันธุ์ที่เพิ่นเปิดรับผสมให้พี่น้องนะครับตัวนี้ลูกผู้ใดครับไอ้
ดูเคหกแปดครับ
เค เอฟ หกแปดนะครับโถบักใหญ่เลยสูงร้อยเท่าไรไอ้ว่ามันว่ามันร้อยห้าสิบกว่าแปดหกสิบหรอปะ
สี่นะถึงเขาสี่เขาร้อยหกสิบแล้วครับ
สี่เขาร้อยหกสิบนะครับเนาะป๊าดตัว
ครับผม
เง่าเง่าเง่า เง่าครับแต่ว่าตัวนี้ไอ้เลี้ยงได้ให้ได้ให้หัวอาหารมันจังน้อยป่ะนี่
คือกันครับหัวหันถ้วยเดียวครับ
ถ้วยเดียว
ครับผม
ป๊าด มันเดาได้ยังไง
โอ้เดาเก่งครับเอ้ยบักนี่ไอ้
เดาจริง <laughs> ซื้อเพิ่นซื้อว่าไหนนี่
แสนเก่งไอ้แสนเก่งครับผม้
แสนเก่งโอ แสนเก่งนะครับเจ้าของเพิ่นเสื่องเก่งเนาะ
ง่วงง่วงง่วงเครื่องเก่งเก่งไง
โอ้งัวเสื่องเก่ง
เจ้าของเครื่องเก่งมาได้
โอ้เสื่องยังบ่ได้เนาะเอวเอวบ่ดีปานใด
ครับ เอาพอดีปันใด ทับได้แต่แม่อยู่เฮียนเจ้าของ
เออเออเนาะ
ครับ
อืม
แล้วบางนี้ทับได้รอบอาณาจักรไอ้
เออโอ้ สิคือสิคือตำราเจกเพิ่นว่าเนาะไอ้เนาะ เนี่ยเพิ่นว่าเจกเพิ่นว่านะครับ อ่าอย่าเกิดเป็นงัวเป็นควายเล่เพิ่นว่าสิแม่ก็ไล่สิลูกก็ไล่เพิ่นว่านี่นะครับบ่ธรรมดาอีกตัวหนึงเลยลูกชายเจ้า
เกมหกแปดครับ
เคเอฟ หกแปดนะครับสูงเกือบร้อยหกสิบพี่น้องครับตัวนี้เบิ่งไข่เพิ่นบักใหญ่นะครับ นี่เลยจักบาทได้รับผสมมาเนี่ย
ไอ้นะ พันหนึ่งครับ
พันหนึ่งเนาะ
ครับผมรับประกันสามครั้ง
รับประกันสามเทือ
ครับผม
นะครับเฮาแจ้ไปผสมให้เลยได้พันหนึ่งนี่เนาะ
ครับผม
นี่นะครับพิกัดที่เฮาไปทุกมือนี่ก็คือบ้านได้แน่ไหลเลย
ไอ้
ยาวเลยแถวนี้
บาแต่เพื่อนอื่นครับผมแถว
ว่าแต่ไปเบิด
ครับแถวห้วยเตย ก็ไปอยู่ครับแถวบ้านน้องแค้น บ้านยังนี่บ้าน กุล่างบ้านเฮาแถวอำเภอกุล่างเฮานี่ก็ไปอยู่ครับ
ไปได้เบิดเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวผมไล่อาณาอาณาเขตที่เล่าเรียนไปนะครับ จากบ้านน้องแสงน้อยบ้านน้องแสงใหญ่นะครับมาวังโจดวังทองนะครับ บ้านโชคชัยหนองแค้นโนนงาม นะครับไล่ไปหาหัวหน้าสำโรงได้หมดได้เนาะ
ครับผม
ไปได้เบิดนะครับมาส่วนนี้ก็มากุดลังเนาะ ขามไปทางน้องของน้องควางไปวะ
ไปเบิดครับ
ไปบ่กงบ่แก่ไปวะ
ไปครับ
ไปหมดเนาะ
ครับผม
ไปเบิดนะครับเนี่ยโอ้บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับแถวตำบลใกล้ๆพี่น้องเฮาแถวอำเภอกุดลังเอาง่ายๆซะไปเราไปให้ได้หมดนะครับ หนึ่งพัน
มาแล้วมาแล้ว
บาท เตรียมตัวแม่ไปเลยพี่น้องครับนี่ตัวใดขึ้นตัวใดเป็นสัตว์นี่เตรียมตัวแม่ไปเลยอยากได้พอนี่ไปนี่จัดการให้เลยนะครับ
มาแล้วมาแล้ว
ขึ้นไว้ไว้เสื่องไว้บ่
บ่ถึงกันนะ ไว้แห้งครับไว้เร็วครับ
เร็วคักเนาะ
ไปฮอดนะนะสูบยาพระท่าน เบิดเครื่องกินดอกครับ
อืม
เรียบร้อย
เรียบร้อยเวลาเข้าไปเข้าขึ้นให้เพิ่นจักเทื่อ
ก็คือนะแล้วแต่งัวครับ แล้วแต่งัวเพิ่นบางเจ้าเพิ่นก็ว่าโอ้ยผสมเทียมมันนะมาคักต่อคักแล้วนะขอจักสองเที่ยกันนั่น
อ๋อ อ๋อใส่ให้เอา
เอาจัดไปได้เนี่ยนะก็คุบไปท่านนี้ท่านใดมันบ่ได้ถ่าโดนครับ
อ่า อืม อื
ก็สิเฮ็ดให้เพิ่น
มอืม
เสื่องแล้วเสื่องอีกต่อเลย
ต่อเลย
แม่น
โอ้บ่ได้
บ่ได้ไปอ่ะนะเศร้ามีแห้งเสียดเหีย
เออเออ
เด้ครับ
อืมโต
บอกจัดก็คือจัดบักแสนเก่ง
ซื้อเพิ่นเนาะ
ครับ สมซื่อครับบักกันนี่
โอ้ธรรมดาไปน้องเฮาได้การนะครับรอดีรอดีอันนี้ร่นเฮ็ดเขาได้เนาะ คือร่นธรรมชาติร่นเฮ็ดเขาเนาะ
น่าจะโลดเฮ็ดเขาครับ
ร่นเฮ็ดเขาร่นเฮ็ดเขานะครับตัวนี้ร่นเฮ็ดเขา เอาสีหมักตาลสุกพี่น้องครับรอๆเลยพุ่น อุ้ยตัวนี้บ่ติดกระทบได้เนาะ
บ่ครับ
ใหญ่ด้วยพันธุกรรมของเพิ่น
ครับ
เนี่ยบ่ติดกระทบเด้อพี่น้องเด้อนะครับชิงดีอยู่แต่ว่างัวเพิ่นเลี้ยงธรรมชาตินะครับ ให้ว่าเสื่องไว้วันต่อไปซุ่มนี่เนาะ
อ่าเสื่องไว้ครับ
ถ้าอ้วนๆยังไงนั่นเสื่องยากขึ้นยาก
ขึ้นยาก
บ่เปรียวเนาะ
ครับ
นี่นะครับเอาผู้ใดอยากรวดเร็วทันใจโทรมาได้นะครับเยี่ยมรับได้เบอร์โทร
ไอ้ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
เจ็ดศูนย์หก
เจ็ดศูนย์หก
ศูนย์เจ็ดหกหก
ศูนย์เจ็ดหกหก
ครับผม
เป็นทางเบอร์โทรเบอร์ไลน์เนาะ
ครับ
เหรียญไลน์บ่
เหรียญอยู่ครับ
เหรียญอยู่เนาะ
ครับ
เป็นทางเบอร์โทรเบอร์ไลน์เด้อพี่น้องเด้อโทรมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ คันคันสมมติว่าจังจังไอไปผสมควายจังซี่บัดนี้มีคนโทรมาเอิ้นเอางัวไปผสมจังซี่เฮ็ดจังไดเฮาบัดนี้เอา เฮาปิ้ง
เมียผมเลยครับ
โอ้ที่
เมียผมก็เก่งอย่างนี้
ที่
ซอยกันอย่างนี้ครับ
โอ้ซอยกัน
ครับผม
โอ้เอาเล่าขับรถไปส่งได้คือกันติ
ครับผม
โอ้ยเฮ็ดเป็นคือกันติ
ล่างมือผมมาอยู่เล่าก็เอางัวแหละครับไปเสื่องให้เพิ่น
อืม
เอาไปเองเลยครับมันหู
เอาเบอร์โทรเบอร์โทรเรามาบัดนี้เบอร์โทรเรามา ศูนย์หกสาม ศูนย์ศูนย์แปด อันนี้ครับ หนึ่งหกสี่สองนะครับอันนี้คือเป็นเป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์ทั้งสองเบอร์
ครับผม
ถ้าสมมติว่าไอ้มาร์กเอาควายไปผสมให้อยู่นี่ก็คือโทรมาเบอร์นี้เลย
ครับ
นะครับโทรได้ทั้งสองเบอร์เด้อพี่น้องเด้อโทรได้นะครับเป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์ทักมาเลยพี่น้องเฮาเอาขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมโดยดีเสมอมานะครับสำหรับมื้อนี้พ่อไว้สำนีทั้งพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับผม อ่าดูไป สวัสดีครับป้าเฮาแสนเก่ง